อยากถาม ทางโปรนิดนึงว่า สนาม331ปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็แนวโน้มหลังจากโควิดเนี่ยก็ลูกค้าก็เพิ่มขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องทั้งลูกค้าคนไทยแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะมีลูกค้าญี่ปุ่นเข้ามาอย่างสม่ำเสมอนะครับที่เป็นเมนหลักปัจจุบันนี้ก็คือเป็นลูกค้าจาก กรุ๊ปทัวร์ของเกาหลีนะครับมีทั้ง academy ที่เข้ามาพักที่นี่แล้วก็อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ซ้อม ส่วนใหญ่ก็ประมาณ high season ประมาณสัก2เดือนช่วงเดือนมกรากุมภามีนา3เดือนเนี่ยครับก็โดยเฉลี่ยก็สลับสับเปลี่ยนกันไป แล้วก็จะมี ส่วนใหญ่ main หลักก็คือเป็นกรุ๊ปทัวร์เกาหลีที่เขาทำ ประจำนะครับมาพักที่นี่นะครับแล้วก็ มีการ มาออกรอบกันอย่างสม่ำเสมอ นะ
อันนี้ที่ซ้อมอยู่นี่เป็น
เป็น academy ครับเป็นนักเรียนที่เขาตั้งใจที่จะ turn pro นะครับที่จะฝึกซ้อมที่เป็น เล่นเป็นอาชีพนะครับเพื่อจะไป turn pro แข่งขัน นะครับ
อันนี้เป็นไทยหรือเกาหลีหรือว่า
เป็นเกาหลีครับ
อ๋อ
เกาหลีทั้งหมดครับอันนี้เป็นเกาหลีทั้งหมดที่เข้ามาคือส่วนใหญ่เขาจะ ติดตามโปรที่เขา เคยเรียนเคยสอนกันอยู่นะครับก็จะตามโปรมานะครับบางท่านเด็กๆบางคนก็เคยมาซ้ำๆกันทุกปีทุกปี นะครับ หลังจาก เว้นว่างไปช่วงโควิดไป ก็ไม่ได้มาแต่มาเริ่มต้นมาก็ปีที่แล้วต้นปีแล้วปีนี้ก็มานะครับ
อันนี้เขาอยู่กันนานไหมฮะ
ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็น Academy ก็อยู่ประมาณ2เดือน นะครับ
2 เดือนคือรับประทานนอนที่นี่
อยู่ที่นี่เลยครับกินนอนอยู่ที่นี่ครับยาว2เดือน
ครับ หลังจากโควิดผ่านไปเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การเติบโตหรือว่า ลูกค้าขึ้นมาเท่าไหร่ฮะ
จริงๆลูกค้ามัน คือเป็นช่วงแรกที่โอเคหลังจากเปิดประเทศแล้วเนี่ยอันนั้นอาจจะเยอะกว่าปกติแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคือด้วยปริมาณหรือว่าด้วย กำลังที่เรารองรับได้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะ อยู่ตัวครับพูดง่ายๆก็คืออยู่ตัวก็คือจะไม่ได้แบบว่ามากจนรับไม่ไหวนะครับ
ตอนนี้สนามมี นักกอล์ฟมาเล่นทุกวันไหม
มีทุกวันครับมีทุกวันตอนนี้ก็เยอะขึ้นเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง high season ช่วงพฤศจิกา ธันวามกรากุมภานะครับ 3-4 เดือนเนี้ยก็จะเป็นช่วงที่ high season นะครับก็จะมี กรุ๊ปทัวร์เข้ามานะครับอย่างสม่ำเสมอ
อันนี้ต้องจองคิวนานไหมฮะ
ถ้า ลักษณะที่เวลาเราดีลกับ agent ที่เป็นเกาหลีเนี่ย ในแต่ละสนามก็จะไม่เหมือนกัน แต่ของเราก็คือเป็นลักษณะที่ agent เขาเป็นคนจองนะครับ โดยนักกอล์ฟเกาหลีเข้ามา แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นนักกอล์ฟคนไทยก็ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ครับ มีการจองเข้ามาล่วงหน้าที่จะมาเล่นนะครับ
ถือว่าแน่นไหมหมายว่ากวนแต่ละกวนเนี่ยชิดกันไหมหรือว่ายังไงฮะ
ก็ถามว่าแน่นไหมก็ โฟได้ครับ ไม่ถึงกับว่าติดมากนักนะครับ
แต่เยอะใช่ไหม
เยอะครับ เยอะเยอะก็มีการจัดการ เพราะว่าเราอย่าง Academy เราก็รู้ว่าเด็กเขาจะออกรอบยังไงนะครับ เรามีการจัดการที่ทำให้การไหลของนักกอล์ฟเนี่ยถามว่าติดไหมก็ติดนะครับ แต่ไม่ได้ติดมากนะครับ ด้วยปริมาณนักกอล์ฟที่เยอะ
วันธรรมดานี่กี่กวนต่อวันหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์กี่กวนต่อวันครับ
จริงๆเอาก็เยอะนะครับ เยอะแต่จะบอกว่าบอกจำนวนคงไม่ได้ แต่เทก็คือลักษณะที่ว่าค่อนข้างจะสม่ำเสมอใน high season ส่วน low season ก็จะลดลงไปครับ ตามยอดนะครับเพราะ low season ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งของนักกอล์ฟที่เข้ามา ส่วนใหญ่จะเป็น นักกอล์ฟท้องถิ่นนะครับเป็นหลักนะครับในวันธรรมดา แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะมีจากกรุงเทพเข้ามานะครับเป็นนายญี่ปุ่น ที่อยู่จาก 304 จากเกตเวย์อะไรพวกนี้ครับที่เข้ามาเล่น ก็เป็นเรื่องของ ซัพพลายเออร์หรือว่าคู่ค้ากันที่เขาชวนกันมาเล่นครับ
ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าในพื้นที่แล้วก็เป็นลูกค้าที่เป็นกลุ่มโรงงานในพื้นที่อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ ก็มีทั้งสองส่วนครับมีทั้งสองส่วน เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้บอกว่าเราจำกัดเฉพาะลูกค้ากลุ่มใดกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็ส่วนใหญ่ลูกค้าเกาหลีก็บินเข้ามาโดยตีโดยตรงอยู่แล้วครับ เพราะว่าเขามาทัวร์เขารู้ว่าเขาจะต้องมาตีที่สนามไหน เขาจะต้องพักที่ไหน นะครับ เหมือนเราไปท่องเที่ยวครับ ก็จะมีกรุ๊ปทัวร์ว่าโอเค ทัวร์ไปที่ไหนใช่ไหมครับ ไปกินที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนอะไรลักษณะอย่างนั้น เป็นทัวร์ลักษณะเกาหลีทัวร์ตีกอล์ฟก็รู้ว่าที่พักจะพักที่ไหน ราคาเท่าไหร่ แล้วตีกอล์ฟสนามไหนนะครับ ประมาณนั้นครับเขาจะ
อันนี้ ส่วน
fix แล้ว
อันนี้ราคาของเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการดึงดูดลูกค้าไหมฮะ
ผมว่าเป็นเรื่องของธุรกิจมากกว่านะครับ ว่าเรื่องราคาแล้วก็ สามารถที่จะ สมเหตุสมผลนะครับ แล้วลูกค้าสามารถที่ จะมาแล้วเขาคุ้มค่ากับสิ่งที่เงินที่เขาจ่ายไปนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เรื่องราคาว่าราคาต่ำมากเพื่อดึงดูดลูกค้าคงไม่ใช่ เพราะไม่งั้นเราไม่สามารถที่จะทำราคาตลาดในเรื่องของทั้งคนไทยแล้วก็ ท่องเที่ยวโดยเฉพาะแล้วก็หรือว่าเพราะเราไม่ได้ชาร์จ ของเราจะราคาเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนญี่ปุ่น หรือว่าฝรั่งเข้ามานะครับ เราไม่มีชาร์จเรื่องราคาที่แตกต่างกัน
อันนี้ค่ากินฟรี
ส่วน
เท่าไหร่ครับยังไงฮะ
ก็ดูได้ตามเพจเลยครับนะดูได้ตามเพจเลย
ก็คือคนไทยเกาหลีต่างชาติ
เหมือนกันครับเหมือนกันแต่กรุ๊ปทัวร์ก็เป็นราคาอีกแบบหนึ่งเพราะว่าเขาจะมีการดิวธุรกิจที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ
เหมือนกัน อันนี้กรุ๊ปทัวร์นี่เรามีตัวแทนในการประสานงาน เข้ามา
ก็จริงๆแล้วก็มีครับมีเขามีตัวแทนก็มีตัวแทนเข้ามาติดต่อเข้ามาพูดคุยส่วนเรื่องการประชาสัมพันธ์เราก็ได้ การท่องเที่ยวจังหวัดนะครับ ของฉะเชิงเทราชลบุรีก็มาช่วยทำเป็นวิดีโอไปประชาสัมพันธ์ให้นะครับเมื่อสัก3 เดือนที่แล้วนะครับก็ทำเป็น5ภาษา มีไทยอังกฤษ จีน ญี่ปุ่นเกาหลีครับเอาไปช่วยประชาสัมพันธ์ในต่างประเทศอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วย ประชาสัมพันธ์ให้กับสนาม ในไม่ใช่เฉพาะสนามนี้นะครับก็ในจังหวัด นะทั้ง ที่ฉะเชิงเทราแล้วก็สมุทรปราการ ครับ
เดือนมีหนึ่งเนี่ยมี กี่คนเนี่ย
ตอนนี้มีประมาณที่เข้ามาอยู่ประมาณ40คน ครับ โดยทั่วไปก็ตอนนี้มีโปร4คนนะครับที่ดูแลเด็กนักเรียนของเขาเนี่ยก็ประมาณ40คน แต่ก็มีสนามใหญ่ๆอยู่ก็เท่าที่ทราบก็ หลายสนามอยู่ครับ
อันนี้ของสนามของเราเป็นกี่หลุมอะ9หลุมหรือ18หรือ
18ครับ18หลุม18หลุมพา72 standard ทั่วไปครับส่วนใหญ่ถ้านักกอล์ฟถ้า มาส่วนใหญ่จะถามว่ารู้จักสนามเราน้อยแต่ถ้ามาแล้วก็จะติดใจจะชอบในเรื่องของ layout เรื่อง layout ของสนามนะครับเพราะค่อนข้างจะสนุกแล้วก็ท้าทาย กับนักกอล์ฟที่เข้ามา
อ๋อก็คือจุดเด่นของเรา
ครับ ก็จะคือนักกอล์ฟเข้ามาส่วนใหญ่เขาจะชอบในเรื่องของ layout นะครับซึ่ง ต้องมาลองครับ นะถ้าพูดถึงว่านะครับก็ต้องมาลองดู
ท่องเที่ยวบินเข้ามาในประเทศเราเยอะช่วงหลังโควิดหลังจากมีการเปิดประเทศอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นไง
ไม่คือถามว่าจริงไหมก็จริงอย่างถ้าเป็นเกาหลีเนี่ยส่วนใหญ่ใช่เกาหลีเข้ามาตีกอล์ฟเยอะนะครับโดยจำนวนที่เยอะเข้ามาส่วนใหญ่ก็มาทัวร์ตีกอล์ฟส่วนชาติอื่นเนี่ยมันก็หลากหลายกันไปนะครับด้วย วัฒนธรรมหรือว่าด้วย การดำเนินชีวิตของเขานะครับอย่างทัวร์จีนก็มาเที่ยวต้องเที่ยวสถานที่ต่างๆมากินมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ก็มีส่วนที่ได้อานิสงส์ด้วย
จริงๆแล้วเนี่ยถ้ากอล์ฟมันเป็นอะไรที่ มันเป็นธุรกิจเฉพาะนะครับผมมองว่าถ้าเราไม่ได้มีการดิวโดยตรงเนี่ยการที่จะนักกอล์ฟเปิดให้เขาเดินเข้ามาตีเนี่ยผมว่าน้อย ค่อนข้างจะน้อยกว่าลักษณะที่เรามีเอเจนต์เรามีการประชาสัมพันธ์มีการวางแผนในเรื่องของการตลาดนะครับล่วงหน้าไม่ใช่ว่าโอเคเปิดประเทศแล้วทำให้ ธุรกิจเราจะบูมขึ้นคงไม่ใช่ ครับ
운동을 기본적으로 셋업에서 긴장을 하니까. 근데 네가 아까 이거 우리가 뭐.